พันเอกสุรจิต สุขีเมฆ รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย มณฑลทหารบกที่ 31 ลงพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรับฟังปัญหาและสำรวจเส้นทางน้ำกรณีราษฎรตำบลไผ่สิงห์ อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ประมาณ 100 คน ชุมนุมเรียกร้องให้ดำเนินการเปิดทางระบายน้ำ เนื่องจากมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ ให้ราษฎรในพื้นที่เริ่มมีการขัดแย้งกันในเรื่องการระบายน้ำ โดยได้ประสานสำนักงานชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครสวรรค์ และส่วนราชการของอำเภอชุมแสง ช่วยกันวางแผนหาแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์น้ำ บริเวณตำบลหนองกระเจา และตำบลพิกุล เนื่องจากมีปริมาณน้ำสะสมที่ไหลหลากมาจากอำเภอหนองบัว และจังหวัดใกล้เคียง ทำให้น้ำไหลมาในพื้นที่อำเภอชุมแสงเป็นจำนวนมาก โดยราษฎรต้องการให้ทำการเปิดสิ่งกีดขวางทางน้ำที่เป็นถนนข้ามลำคลอง เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกมากขึ้น แต่ราษฎรที่อยู่ท้ายน้ำและได้รับผลกระทบบางส่วนไม่ยินยอมในขั้นต้น แก้ไขปัญหาด้วยการขอระบายน้ำด้วยการวางท่อลอดถนนด้านทิศใต้ที่จะลงคลองปรากฏ บริเวณตำบลพันลาน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ แต่ราษฎรยังไม่พอใจต้องการให้เปิดถนนข้ามคลอง บริเวณด้านทิศเหนือที่ตำบลหนองกระเจา เพื่อระบายน้ำด้านเหนือลงคลองจระเข้เผือกที่บริเวณตำบลชุมแสง เพื่อจะได้ช่วยให้น้ำระบายลงเร็วขึ้น โดยทางส่วนราชการได้รับเรื่องไว้และจะหาแนวทางในการดำเนินการแก้ไขให้ต่อไป ราษฎรฟังพอใจและแยกย้ายกันกลับบ้าน